โหราศาสตร์ไทยเป็นศาสตร์ของเข็มนาฬิกาชีวิต ใช้บอกช่วงจังหวะว่าจังหวะไหนดี จังหวะไหนไม่ดี ไม่ใช่ศาสตร์หลักนะครับของการหลุดพ้น ศาสตร์หลักของการหลุดพ้นก็คือหลักของพระพุทธศาสนา ฟังธรรมปฏิบัติตามคำสั่งสอนตามหลักพระพุทธศาสนา จะเกิดประโยชน์สูงสุดของชะตาชีวิตนั่นเอง สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปประจำเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมนะครับ เดี๋ยว ดาวนะครับทั้ง2เดือนนี้นะครับเขาเรียกว่าหลายๆดาวหลายๆดวงเนี่ยนะครับ มันยืนตำแหน่งนิ่งอ่ะนะแล้วเลยเอามารวมๆกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะถ่ายแยกให้นะ นี่มาดูในส่วนของเรื่องหน้าที่การงานกันก่อนนะครับ หน้าที่การงานเนี่ยเดี๋ยวแบ่งออกเป็น2ส่วนก่อนนะ ส่วนของธุรกิจส่วนตัวกับ ในส่วนของ พนักงานประจำนะครับ ธุรกิจส่วนตัวนะครับ บางทีการที่มีงานเข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยนะถือว่าดีถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยนะครับ ธุรกิจส่วนตัวในช่วงจังหวะของเดือนพฤศจิกายนนะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อผิดพลาดนะครับ บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารการจัดการทรัพย์ การบริหารการจัดการเรื่องการเงินนิดนึงนะเพราะในส่วนของเดือนพฤศจิกายนนี้สมมติเปิดร้านค้านะครับบางทีทอนเงินผิดคิดเงินผิดนะครับจ่ายเงินผิดนะอารมณ์แบบนี้นะครับก็จะมีเข้ามารายจ่ายนะครับมันจะมีเข้ามานะครับ ทั้ง เต็มเดือนพฤศจิกายนเลยนี่นะครับต้องระมัดระวังในส่วนนี้ไว้นะพอเข้าไปสู่กลางเดือนธันวาคมไปแล้วเนี่ยนะครับหลายๆอย่างมันจะปรับเปลี่ยนเป็นไปในทางที่มันดีขึ้นนะครับให้กับธุรกิจของเรานะครับการเงินการธุรกิจของเราคนนี้มันจะมีแต่รายรับเข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนนะการลงทุนรายจ่ายสมมติซื้อของเข้ามาเตรียมขายอย่างเงี้ยนะครับสามารถอันนี้ไม่มีปัญหาเพราะมีรายจ่ายไงคือจ่ายตั้งแต่พฤศจิกาธันวาไปเลยนะแต่เดี๋ยวธันวาก็จะได้เห็นกำไรนะครับโกยกลับเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนทุกท่านนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับ2 เดือนนี้นะก็ถือว่านะลูกค้านะครับจะกลับเข้ามานะถึงตัวนะกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับไปจนถึงเต็มเดือนของเดือนธันวาคมซะมากกว่านะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครรองานรอลูกค้ารอคนมาจ้างว่างานอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวพอกลางเดือนพฤศจิกายนไปแล้วนะหลายๆอย่างมันก็จะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็จะมีรอยยิ้มนะให้กับชาวพิจิกทุกคนทุกท่านสำหรับพนักงานประจำนะครับใครที่ ทำงานแล้วมีบริษัทแม่นะครับอยู่ที่ไกลนะครับมีบริษัทที่จะต้องส่งออกไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะ2 เดือนนี้นะครับมีเกณฑ์มีโอกาสนะครับได้บินนะได้เดินทางต่างประเทศทั้ง2เดือนเลยนะถือว่าเป็นความโชคดีของชาวพิจิกนะถ้าชอบนะเพราะบางคนเนี่ยบินบ่อยจนเหนื่อยอ่ะจนเมื่อยล้าอยากจะพักนะอยู่บ้านนอนเตียงบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ดาวมันกระตุ้นไงว่าให้ชาวพิจิกนะครับ เดินทางนะไปพบลูกค้าต่างถิ่นต่างแดนเดินทางไปพบลูกค้าบริษัทแม่ต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่ามีโอกาสทองนะครับดีเข้ามาทั้ง2เดือนเลยนะพฤศจิกาธันวานะครับแต่ในส่วนของกลางเดือนนะครับพฤศจิกายนเป็นต้นไปเรื่อยไปจนกระทั่งเต็มเดือนธันวาคมนะครับลัคนาราศีพิจิกนะครับในเรื่องของการงานยังมีความโดดเด่นเกิดขึ้นอีกนะครับมีเกณฑ์ได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ลุยให้ได้ทำนะครับเหมือนของเก่าก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมของใหม่ก็มีเพิ่มเข้ามาให้ลุยให้ทำให้ได้พิสูจน์ฝีมือนะครับจนบางครั้งเราเนี่ยนะครับแบบเหนื่อยล้าอยากพักเลยแหละนะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะแล้วกันนะครับที่มีงานเข้ามาแต่สภาพร่างกายไม่พร้อมทำงานอ่ะมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะ2เดือนเนี่ยงานมาแต่ร่างกายไม่พร้อมนะครับอยากจะพักแล้วนะอยากจะพอแล้วนะแต่ยังก็ต้องลุยต้องทำนะเพราะยังไงเสียเนี่ยนะครับผลงานดีๆนะครับมันยังมีเข้ามาลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับใครคิดว่าการงานบางครั้งเนี่ยนะครับบางทีมันเฟลจากการงานนะแต่เดี๋ยวมันก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนดีขึ้นแถมยังมีโอกาสทองมีโอกาสดีด้วยนะสำหรับคนที่รองานอยู่จะหางานใหม่นะครับเดือนธันวาคมนะครับเป็นเดือนที่โดดเด่นนะครับถึงแม้จะเป็นปลายปีแล้วบางคนคิดว่าปลายปีแล้วบริษัทเขาไม่เรียกสัมภาษณ์แล้วเขาไม่เรียกคุยแล้วอันนี้อาจจะไม่จริงนะเพราะนะเดือนพฤศจิกาและธันวายังเห็นมีเกณฑ์ในเรื่องของการสัมภาษณ์งานนะครับเข้ามาอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นใครที่รองานนะครับจะสอบ จะแข่งขันนะครับพฤศจิกาธันวายังเป็นโอกาสทองโอกาสลุยนะลุยแล้วทำได้ดีดูแล้วจะประสบความสำเร็จได้ดีของดวงชะตาด้วยนั่นเองนะครับเดือนนี้นะครับเติมบุญเติมกุศลด้วยการเหมือนแบบว่าเป็นบุญกตัญญูอะนะไหว้พ่อไหว้แม่นะครับ ขอพรจากบิดามารดานะครับให้พรอันประเสริฐให้ลูกประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพการงานไงก่อนที่จะไปแข่งขันกับใครก่อนที่จะไปสมัครสอบกับใครนะครับแล้วก็จะได้งานสมหวังสมใจนะครับไม่ว่างานอะไรก็ตามแต่นะครับมันมีดวงเข้ามาแล้วนะแต่ต้องได้บุญกตัญญูเสริมนิดหนึ่งนะครับแล้วสิ่งดีๆนั้นก็จะทยอยกลับเข้ามาให้กับลัคนาราศีพิจิกทั้ง2เดือนเลยนั่นเองครับ2เดือนนี้เนี่ยนะครับหัวหน้านะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของมา ทำงานร่วมกันมากหน่อยนะครับทำงานร่วมกันกับหัวหน้างานใกล้ชิดหัวหน้างานมากหน่อยนะครับ แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าเขาจะเห็นคุณค่านะครับต่างๆของตัวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับได้เป็นอย่างดีนะผลงานต่างๆเราจึงจะต้องแบบทำให้เขาเห็นนะแล้วมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆนั้นย้อนกลับมาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนทุกท่านนะนอกจากในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับที่มันมีเข้ามาแบบในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยครับยังมีในเรื่องของความโชคดีนะครับความโชคดีบางคนโชคดีได้ไปท่องเที่ยวนะโชคดีได้เดินทางนะครับแล้วก็ถึงโชคดีจากการมีโชคนะครับให้กับลัคนาราศีพิจิกด้วยนะครับโชคต่างๆเหล่านี้ก็อยู่ที่บุญกุศลของแต่ละบุคคลเองนะแต่ก็ถือว่า ดูจากดวงดาวแล้วนะถ้าใครบุญดีเนี่ยถือว่าได้โชคก้อนใหญ่นะครับในส่วนของพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวาคมนี้ด้วยนั่นเองนอกจากโชคที่เป็นโชคลาภความโชคดีนะครับอย่างที่ใครๆเขาอยากได้นะครับมันก็ต้องมีในส่วนของทุกขลาภนะครับกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาตัว ของตัวเราเองด้วยนะครับนั่นคือว่าถ้าสมมติเวลาเดินทางไปไกลเดินทางบินไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังความเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับจากเคราะห์อุบัติเหตุจากการใช้ความไวอย่างเงี้ยนะ เข้ามาด้วยนะครับเช่นไปรถไฟฟ้านะครับไปญี่ปุ่นนะขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยโดนเบียดโดนกระแทกอะไรครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะสำหรับพิจิกเพราะมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียทรัพย์นิดหนึ่งนะแต่เสียทรัพย์ในลักษณะว่า เกี่ยวกับยาเวชภัณฑ์นะเช่นบางคนนะฉีดโบมาเยอะๆอะไรเงี้ยนะก็เป็นช่วงจังหวะแบบเสริมไงนะเสริมเติมเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีนะแก้เคราะห์แก้เคล็ดให้กับชาวพิจิกไปนะครับรวมถึงว่าบางทีเราห่างจากคู่นานนะไปทำงานที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรเงี้ยนะคู่อยู่บ้านแล้วบางทีเขามีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับเกิดขึ้นนะเราก็ต้องเสียทรัพย์นะครับให้กับคนในครอบครัวให้กับคู่ครองชีวิตของเราแบบนี้ไงนะก็ถือว่ามีเคราะห์เล็กๆน้อยๆนะครับกลับเข้ามาให้กับพิจิกถามว่ามันจะมีเคราะห์อันตรายถึงขั้นร้ายแรงไหมสำหรับตัวพิจิกเองเนี่ยนะก็ไม่ได้เห็นถึงขั้นร้ายแรงขนาดนั้นแหละนะเห็นแค่ว่าแบบเบาๆนะเคราะห์เบาๆนะบางทีเดินทางไกลก็เมื่อยแล้วนะก็คือเคราะห์เบาๆประมาณนั้นแหละนะครับแต่ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าคนในครอบครัวอาจจะมี โรคภัยไข้เจ็บแล้วกันนะครับทั้ง พ่อแม่เลยอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าถ้ามีโอกาสนะครับช่วงปลายปีนะครับก็กลับไปแวะเวียนเยี่ยมเยือนท่านนะจะได้มีบุญกตัญญูเสริมดวงเสริมชะตาให้กับชาวพิจิกนะครับดีๆนั่นเองทีนี้นะครับบางคนนะทำงานอยู่ประเทศหนึ่ง ครอบครัวอยู่ประเทศหนึ่งอย่างนี้นะครับก็จะมีเหตุนะจะต้องมีรายจ่ายก้อนใหญ่นิดหนึ่งนะครับ จากครอบครัวของเราอย่างที่เราอยู่ต่างประเทศนะทำงานอยู่ต่างประเทศครอบครัวเราเจ็บป่วยเงี้ยนะก็โทรมาบอกเรานะเราก็เป็นห่วงเป็นใยนะก็มีในเรื่องของการเสียทรัพย์นะครับเพื่อดูแลรักษาครอบครัวของเราด้วยนะอันนี้สำหรับแบบ คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกอายุสูงๆหน่อยนะ ก็จะมีเหตุประมาณนี้นะครับเกิดขึ้นได้ด้วย มาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะครับความรักเนี่ยนะถึงแม้จะมีดาวอย่างบาปเคราะห์ทั้งหลายนะครับอย่างเช่นดาวมฤตยูนะทำหน้าที่ไม่ค่อยดีนะครับในเรื่องของความรักนะครับแต่มองไปว่านะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะก็มีเกณฑ์ดีนะครับที่ ความเป็นห่วงเป็นใยความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับมันมีเข้ามาเช่นว่าครอบครัวเราป่วยเขาก็ห่วงใยอย่างนี้นะครับแล้วเกิดความสุขใจนะสำหรับตัวเรานะเราเกิดความสุขใจแต่สำหรับตัว คู่ครองคนรักเนี่ยนะครับบางทีนะถ้าบางทีเราต้องมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ใช่ไหม ไม่มีเวลาให้กับคู่ครองคนรักหรือว่าเราต้องทำงานจนไม่มีเวลาให้กับคู่ครองคนรักนะ เราก็ต้อง ถือว่าเป็นช่วงจังหวะต้องคุยกันบ่อยนะครับถ้ามีโอกาสไปเที่ยวกินข้าวด้วยกันก็ทำกันบ่อยๆนะความรักเดี๋ยวมันก็กลับเข้ามานะเขาเรียกว่าเรามีความสุขแต่คู่รักอาจจะไม่มีความสุขเท่าที่ควรแล้วกันนะครับสำหรับ2เดือนเลยนะพฤศจิกาแล้วก็ธันวาครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เกื้อหนุนดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีธรรมที่ดีมีงานที่ดีมีเงินที่ดีมีโชคที่ดีตลอดทั้งปี2567นี้ครับ